การทดลองที่ แปด นะครับ ก็คือการควบคุมหุ่นยนต์เดินตามเส้นอัตโนมัติ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทางโปรแกรมก็จะมีบล็อกคำสั่ง on start แล้วก็ forever มาให้อยู่แล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่ logic นะครับ และเลือกคำสั่ง if else มาใส่ที่ forever นะครับ ในส่วนของ on start ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ และให้เรามากดที่สัญลักษณ์บวกตรงนี้นะครับ และให้ไปที่ Logic อีกครั้งหนึ่งนะครับ และเลือกบล็อกคำสั่ง and มานะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่ Tiny Bit นะครับ และเลือกที่ Line Sensor นะครับ ใส่ช่องนี้นะครับ และเลือกอีกหนึ่งบล็อกนะครับ มาใส่ไว้ด้านหลังนะครับ จากนั้นตัวด้านหลังตัวนี้เราจะปรับเป็น right นะครับ เพื่อเซ็นเซอร์ฝั่งขวานะครับ และมาที่ Tiny Bit อีกครั้งนะครับ แล้วก็ Car Control Speed นะครับ ให้เราตั้งความเร็วไปที่ หกสิบ นะครับ อ่าต่อไปให้เรามาที่ Logic นะครับ และเลือกคำสั่ง and เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะเราก็มาที่ Tiny Bit แล้วก็ Right Sensor นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ มันใส่ไว้ด้านหลัง และตั้งเป็น Right เหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนนี้เราจะตั้งสีให้มันด้วยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น black นะครับ แล้วก็มาที่ Tiny Bit เลือก Car Control Speed นะครับ และให้เราปรับเป็น Spin Right นะครับ ที่ความเร็ว เจ็ดสิบ นะครับ อ่าในขั้นตอนนี้เราก็กดสัญลักษณ์บวกไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ และให้เราไปที่ Logic เลือกคำสั่งมาใส่นะครับ และเลือก Tiny Bit นะครับ เลือก Line Sensor เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในตัวนี้เราจะปรับตรงนี้นะครับเป็น back นะครับ และเลือกที่นี่บิตอีกครั้งครับ แล้วก็มาใส่ช่องด้านหลังนะ แล้วก็ปรับส่วนนี้เป็น right นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ car control speed run นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น spin left นะครับ ตั้งความเร็วไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ จากนั้นในช่องคำสั่ง else นะครับ เราก็จะสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยหยุดการเคลื่อนที่นะครับ ให้เราตั้งตรงนี้เป็น stop นะครับ เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปแบบบล็อกคำสั่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาตั้งชื่อนะครับ จากนั้นให้เรากดเซฟได้เลยนะครับ แล้วเราก็นำบอร์ด Micro Bit มาเชื่อมต่อกับแล็ปท็อปเราเลยนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็นำบอร์ด Micro Bit มาเสียบกับหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของหุ่นยนต์กันเลยนะครับ